สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชษิตา นามโชติ รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกเจ็ดหก ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวาริชศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายท่าง่ายๆค่ะ ที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากท่าแรกคือสควอตค่ะ ยืนแยกเท้ากว้างเท่าหัวไหล่ ค่อยๆย่อตัวลงเหมือนนั่งเก้าอี้ หลังตรง เข่าไม่เลยปลายเท้าแล้วดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทำประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต ท่านี้นะคะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อขา ก้นและช่วยให้รูปร่างกระชับขึ้นค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
ต่อไปคือท่าแพลงค์ค่ะ นอนคว่ำวางข้อศอกใต้ไหล่แล้วยกตัวขึ้นให้ลำตัวตรงเหมือนไม้กระดาน เกร็งหน้าท้องไว้ ค้างไว้ หนึ่ง นาที พัก สามสิบ วินาที ทั้งหมด สาม เซตค่ะ ท่านี้นะคะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและลดอาการปวดหลังได้ดีเลยค่ะ
เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา
ท่าสุดท้าย เรามาหมุนฮูลาฮูปกันค่ะ ถือฮูลาฮูปไว้ที่เอวหมุนวงให้ต่อเนื่อง โดยใช้การแกว่งสะโพกเบาๆ ทำต่อเนื่อง สามสิบ นาที ท่านี้นะคะช่วยกระชับหน้าท้อง เอว และยังเป็นคาร์ดิโอเบาๆ ที่ช่วยเผาผลาญพลังงานค่ะ
น่าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี
และนี่นะคะคือการออกกำลังกายท่าง่ายๆทั้งสามท่าที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านค่ะ อย่าลืมลุกมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีและห่างไกลจากโรคนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ